สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมายก็จะมารีวิวเลสรวยพญาไก่นะคะ ชุดที่จะนำมารีวิววันนี้นะคะ เป็นชุดของขวัญรวยพญาไก่นะคะ ที่มายได้จองไว้เนาะ อ่า หน้าตาของกล่องชุดของขวัญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในตัวชุดของขวัญเนี่ยจะประกอบไปด้วยเลสอัปปาก้าสองเส้นนะคะ แล้วก็เลสทองทิพย์สองเส้น ตัว เลสทั้งสองทั้งสี่เส้นนี้นะคะ ก็คือตัวอัปปาก้าจะมีอัปปาก้าลายธงชาติ อัปปาก้าลายเสือลงยาส้มนะคะ ส่วนตัวเลสทองทิพย์เนี่ยจะเป็น ลายธงชาติหนึ่งเส้น แล้วก็ ลายเสือลงยาขาวหนึ่งเส้นนะคะ รวมแล้วได้ทั้งหมดสี่เส้นในชุดของขวัญนนี้นะคะ เดี๋ยวไมค์ก็จะมาแกะให้ชมดูทีละเส้นรวยพญาไก่นะคะ
สำหรับเลส
เป็นเลสขนาดสี่บาทนะคะ จำนวนการสร้างเลสของรุ่นนี้นี่ก็มีจำนวนร้อยกว่าลังนะคะ ไม่เกิน สองหมื่น เส้นนะคะ ก็ถือว่าสร้างไม่เยอะนะคะ ถ้าเทียบกับจำนวนลูกศิษย์ของ Luang Pho Phat ที่มีมาก ทั่วประเทศเนี่ย ก็ยังถือว่าไม่เพียงพอนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเลส กล่องแรกกันก่อนดีกว่านะคะ กล่องแรกที่ไม้เปิดมาจะเป็นเลสเนื้อทองทิพย์ลายเสือลงยาร้อนลงยาขาวนะคะ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะคะ ตัวสายเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาไม่เหมือนใครนะคะ ก็มีความสวย อันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าลายอะไรนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นเป็นลายที่สวยอีกลายหนึ่ง ขนาดสี่บาท ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นนี้เลขสามเจ็ดสองนะคะ มีโค้ดตอกเป็นรูปไก่ด้วยนะคะ ตัวนี้ จะมีรูปไก่ตอกอยู่ตรงนี้ แล้วก็มียัน มีอักขระนะคะ มีชื่อหลวงพ่อหลวงปู่พัดนะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงาม เป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บเหมือนกันนะคะ ไปดูเส้นที่สองกันต่อเลยดีกว่า อ่า อันนี้ก็เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาธงชาตินะคะ ลายธงชาติ นะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ชมดีกว่าว่าได้เลขโค้ดอะไรนะคะ ถ้าเสียงถุงดังไม้ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้เป็นลายธงชาติ นะคะ ด้านหน้าหลวงพ่อ การลงยาของเขาจะเป็นการลงยาร้อนนะคะ ก็จะมีความละเอียดอ่อนกว่า อ่า เนี่ยค่ะ ดีเทลการลงยา หลวงพ่อถือว่าทำออกมาได้สวยงามมาก ตัวตัวสายเนี่ยจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ตัวสายก็จะตอกรวยพญาไก่ด้วยนะคะ ตรงสาย ด้านหลัง อันนี้เลข หนึ่งเก้าแปดนะคะ แล้วก็ตอกรูปไก่ตรงนี้ด้วยนะคะ เนื้อทองทิพย์นะคะ สำหรับบางคนที่ถามว่า ใส่ไปนานๆแล้วมีดำหรืออะไรไหม ก็คือถ้าเป็นเนื้อทองทิพย์ พวกนี้เนี่ยยังไงใส่ไปนานๆโดนเหงื่อโดนอะไรมันก็ต้องมีดำบ้างนะคะ แต่ถ้าใคร อยากไม่อยากให้เลสดำหรืออะไรก็คือไว้บูชาได้ หรือใส่เป็นเนื้อเงิน แบบนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดู เส้นที่สามกันต่อเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะคะ
แล้วแต่เหงื่อ แล้วแต่เหงื่อของแต่ละคน
แล้วแต่เหงื่อของแต่ละคนด้วยนะคะ จะดำเร็วดำช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเหงื่อที่ออกมาของแต่ละคนด้วย
ความเค็ม
อันนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้า ลงยาลายธงชาตินะคะ เนื้ออัปปาก้าลงยาลายธงชาตินะคะ สายก็เหมือนกันหมดนะคะ ค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจจะบูชาเลสรวยพญาไก่นะคะ ตอนนี้ที่มีว่างอยู่นะคะ จะเป็นรายการนี้นะคะ เนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาติเส้นนี้นะคะ ที่ยังว่างอยู่ สองเส้นนี้นะคะ ลงยา เนื้อทองทิพย์สองเส้นนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็ขอลูกค้ามารีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไมค์ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็ผิดพลาดประการไหนพูดอะไรผิดไปต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเรานะคะ วัฒนภักดีบารมีพระใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ